ทำอะไรคะอลิสายิ้มช่วยหรือยัง ทำอะไรคะ หืม
ไม่รู้
ห้องซักผ้าทุกคนห้องซักผ้า เฮ้ยครอบครัวใหญ่
Hvor skal jeg ta den, mamma?
จานมามาซีนครุกะค่ะลูกเอาไปเก็บค่ะ เด็กๆช่วยกันพับผ้าจะต้องซักผ้าแล้วก็ จะต้องซักผ้าด้วยนะคะแล้วก็ต้องตากผ้าด้วย วันนี้เป็นงานของเด็กๆทุกคนไฟ ไฟเสีย ไฟเสียค่ะ ไฟดิสโก้เทคเลยไฟเสีย
This good.
ดิสโก้ อาค่ะมาพับผ้าไป แล้วก็ไปเสร็จแล้วก็ทำการบ้านค่ะลูก พี่เบลล่าทำดีๆอลิสายก็เบรตาพระกุลเวทเบรตาพระเดร์อันนี้ยังไม่ซัก
Jeg har sagt det
จ้า
Men spiller glemte.
mange ganger, Lisa.
เกล้มตาทำไมคะ
Nei, jeg sa, jeg sa, jeg sa at du skulle ta det fra Alltid begynne å dra.
มึงลากับดราม่าจังเลยพี่เบลล่าทำไมอ่ะคาฟอดูลิกับดราม่าทำไม ทำไมชอบดราม่าทำไมเพื่ออะไร อย่ามาหุชหุยยายกระดินสัมมาดาบัสตมุดดีมันมาก
Kommer det til?
ป้าป้าบาราลิเกิดแดดพอดีดูข้างในแกฮีวะเอาวางไว้เอาวางไว้ อ่าเก่งมากจ้ะ เอาวางไว้ พับไป
ด่วนและยาให้กับอินเดีย
แต่มันอัดนะ
กระเทียมดองเสร็จแล้วได้แล้วกระเทียมดองนัด
อย่างเร่งด่วน พร้อมทั้งให้มองหาทางเลือกอื่นๆในการจัดส่งเครื่องผลิตออกซิเจน
นี่นะจ๊ะทุกคนซูมใกล้ๆสิเบ๊
และสิ่งของจำเป็นที่เกี่ยวข้องให้ด้วย
กระเทียมดองได้แล้วเดี๋ยวชิมก่อน
สื่ออินเดียรายงานอ้างเจ้าหน้าที่อินเดียในสหรัฐนะครับว่าเที่ยวบินลำเลียงเครื่องผลิตออกซิเจนมากกว่า
เป๊ะ แซ่บเวอร์
สามร้อย เครื่อง
อืมนี่นะจ๊ะ
ออกเดินทางจากสนามบินในนิวยอร์กแล้ว
กระเทียมดองปีนี้
และคาดว่าจะเดินทางถึงกรุงนิวเดลีในวันนี้ตามเวลาท้องถิ่น
นัดยังว่าจะไปเก็บอีกอยู่นะคะทุกคน มันจะเป็นต้องไปเก็บอีก
ส่วนรัฐบาลอังกฤษก็ประกาศจะส่งสิ่งของจำเป็นไปให้อินเดียทั้งหมดเก้าเที่ยวบิน
เป็น อืม ไม่เป็นไรนะจ๊ะทำเองกินเองจ้ะ
ซึ่งรวมถึงเครื่องผลิตออกซิเจน
ยังไงก็ได้ตัว
สี่ร้อยเก้าสิบห้าเครื่อง
ที่มันเป็นสีนี้เป็นเพราะว่านัดตากแดดนะคะทุกคน
และเครื่องช่วยหายใจอีกมากกว่าหนึ่งร้อยเครื่อง
นัดตากแดดไว้ให้มันเป็นสีนี้แบบบ้านเราเลย
ซึ่งเที่ยวบินแรกน่าจะเดินทางถึงกรุงนิวเดลีในช่วงเช้าวันพรุ่งนี้
ถ้าได้แดดมันก็จะเป็นเป็นเร็วนะคะ กระเทียมดองจ้าวันนี้แซ่บหลาย
ขณะที่รัฐมนตรีต่างประเทศเยอรมนี
ก็มาตัวอยากกินข้าวกัน ปลากระป๋อง น้ำพริกน้ำพริกปลากระป๋องตัวนี้เลย กินกับผักดองนัดนัดทำเอง ผักดองกันเอง กระเทียมดอง โอ้จาเมื่อกี้ ตายแล้วตายแล้ว แซ่บจามาเด้อ เอาขาตั้งกล้องมาตั้งตรงนี้สิ เอามา แซ่บแหงอลิสายังพับผ้าไม่เสร็จนะจ๊ะ อืม เบอร์บีบีมามา ดองเมื่อวันนั้น อืม อร่อย เดี๋ยวจะไปเก็บมาดองไว้อีกพรุ่งนี้ทำงานคุยกับคนแก่ ปิดปากทั้งวันแน่นอน ของหวานหลังอาหารเรา ประมาณนาที อืมไปดูอลิสายังไม่เสร็จเลยดูอลิสาซิอลิสายังไม่เสร็จเลย พับผ้าเก่งมาก คนขยัน
Ah.
ไม่มุน ไม่รู้จะกินอะไร ส้มผักเรา แซ่บ แซ่บหลาย ส้มผักผสมกะหล่ำปลีนะคะทุกคน เสร็จหรือยังคะ
Ja.
พี่อลิสาเก่งมาก
Mamma, det er den som finner ikke.
ยาบารักสไตล์พอบอสบาร์ ห้องน้ำค่ะ
Ferdig.
เก่งจังเลย
Kan jeg hjelpe deg spille nå?
จ้ะ ขาดเค็ม ชีวิตขาดเค็มบ่ได้ อร่อยมากนะทุกคน แต่กินกระเทียมเนี่ย เชื่อเถอะกระเทียมดองไม่ธรรมดากลิ่นแบบ อือหือ อือหือเลยนะจ๊ะกลิ่นกระเทียมดอง ต้องบอกเลยว่าอือหือจริงๆ อืม เก้าอี้สูง ม้วนมันเข้าไป ม้วนเข้าไป ชอบแพง วันนี้มีแดดแดดทั้งวันแต่หนาวมาก หนาวเพราะลมเหนือนะคะทุกคน นัดจะไป ว่างนะก็จะไปเก็บกระเทียมนะจ๊ะแล้วก็มาคั้นไว้ ใส่ฟิตพอส้มแล้วก็ใส่ฟิต ใส่ฟิตแล้วก็กินปีหน้า อืม กินปีหน้าแซ่บๆ เราต้องทำให้มันกินได้เป็นปี แต่กลิ่นที่มันไม่พึงประสงค์นี่ไม่ธรรมดานะคะ แต่เราบอกเค็มแซ่บ Original ช้อน This original spoon. Spoon from I born until I die. เราไม่ได้กินกับใครเรากินคนเดียวนะคะทุกคน กินคนเดียวแซ่บคนเดียวนะคะ สามีเสร็จไปแล้วสปาเกตตี้ สปาเกตตี้นัดบอกกินด้วยจ้ะ อย่างนัดนี่ ต้องแบบนี้อาหารพื้นบ้านแซ่บ อืม หมดเลยเกลี้ยงจ้ะ อืม เกลี้ยงแบบได้ใจมาก พอนะคะกินแค่นี้พอ คลุกน้ำพริกก่อน เผ็ด อืม พอแล้วจ้ะ เบาๆน้อยๆก็ อังงานคือกลองไปกับบัดนี้เหรอ ปลากระป๋องแซ่บอยู่ ขอบคุณค่ะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งด้วยนะคะทุกคนอย่าลืมนะขอบคุณมากๆค่ะที่เด็กๆเก็บผ้าเสร็จแล้วเด็กๆมาทำอะไรคะ ล้างรถค่ะลิสาล้างรถเหรอคะ
Ingenting å gjøre.
ก็ไปสิคะไปทำไป
Jeg sa du skulle fylle en bøtte med varm vann.
นายไทยแกบาราบาราสตูสุกิง อ่ะไปล้างไป
Nei, jo, mamma. Ja.
สตูสุกิงโซริดเดลิซาบาราริดเดค่ะเก็บ ไป
Jo, men vi skal vaske. Det er fordi vi trenger det. Herregud.
ท้ายรถก็จะมีแต่ของทำความสะอาดนะคะสกปรกมาก มันคือความสกปรกเด็กล้างรถต่อแล้วนะคะทุกคนนัดเสร็จแล้วสบายใจละ